หาย สี่สิบ ปี เจออีกทีเป็นหม้ายหย่าสามี ปัจจุบัน เนาวรัตน์วัชราวัย เจ็ดสิบสาม ปี เปิดร้านอาหารหลังลาจอยังสวยสง่าสมเป็นนางงาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่องเจ็ดสีส่งละครดราม่าน้ำตาทะลัก แม่อายสะอื้นลงจอ ก็สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้คนรู้จักดาวนิลกันมากขึ้น จนดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่องเจ็ดสี นำแม่อายสะอื้นลงจออีกครั้ง ได้นางเอกสาวฝีมือเทพปุ๊กลุกฝนทิพย์ มาเล่นบทดาวนิล ก็เรียกกระแสเรตติ้งไปไม่น้อยถ้าหากย้อนไป สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้รับบทดาวนิลคนแรกก็คือนวรัตน์วัชรา เด็กรุ่นใหม่หลายคนจะไม่ค่อยได้ดู โดยเวอร์ชั่นนั้นพระเอกก็คือสมบัติเมธานี และบทช่อเอื้องก็คือทัศน์วันเสนีวงศ์ณอยุธยา หรือผู้ที่รับบทคุณสาวน้อยในเวอร์ชั่นปัจจุบัน อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแม่อายสะอื้นในแบบฉบับของใคร ทุกคนก็เต็มที่ อยากให้ท่านผู้ชมดูแล้วสนุกอินไปกับตัวละครเนาวรัตน์มีชื่อเล่นว่าแหม่ม เกิดที่จังหวัดสกลนคร คุณพ่อเป็นแขกปาทาน แต่มาเติบโตที่กรุงเทพมหานคร เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดเสวตฉัตร จบชั้นมัธยมสามในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ระหว่างกำลังจะจบนั้น ชุลีใจยง แห่งร้านเสริมสวยดาราพร ก็มาชักชวนเนาวรัตน์ให้ไปประกวดนางงามบพิตรบอล ใช้ชื่อว่าอรัญญาดาราพร และก็คว้าตำแหน่งนางงามมาได้ ต่อมาไปคว้าตำแหน่งนางงามสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ได้อีก จึงส่งเข้าประกวดนางสาวไทยในงานวชิราวุธานุสรณ์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ใช้ชื่อว่านวรัตน์วัชรา โดยวัชราเป็นชื่อร้านเสริมสวยของสปอนเซอร์อยู่แถวราชวัตร ซึ่งเนาวรัตน์ก็ได้ตำแหน่งรองนางสาวไทย ส่วนนางสาวไทยก็คืออภัสราหงสกุล ต่อมาประเดิมเขมศรีสุวรรณ ติดต่อให้แสดงภาพยนตร์ที่อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ข่าวสยาม คือโดมแดนไทยจะสร้างเรื่องเดือนร้าว โดยจะได้แสดงคู่กับมิตรชัยบัญชา เธอจึงตอบตกลงเพราะเคยใฝ่ฝันว่าถ้าเป็นนางเอกหนัง ก็อยากจะแสดงคู่กับมิตรชัยบัญชา แต่พอถึงคราวต้องถ่ายทำจริงๆ เธอกลับประหม่าและเกือบแสดงไม่ได้ กระทั่งวิจิตรคุณาวุฒิผู้กำกับต้องเอ็ดเอา และมิตรก็ต้องให้คำแนะนำให้กำลังใจจนถ่ายจบ แม้เนาวรัตน์วัชราจะผ่านการแสดงมาหลายบทบาท แต่ที่แฟนภาพยนตร์ให้ความนิยมชมชอบมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นบทบาทดาราเจ้าน้ำตา ผู้สร้างจึงมักจะมอบบทชีวิตหนักๆ ที่แสนจะรันทด หรือบทรักแท้ที่ต้องเสียสละจนเกินเหตุ หรือแม้กระทั่งบทรักมากที่ต้องแค้นมาก ให้เนาวรัตน์อยู่เสมอ ชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับไมตรีบุญสูง มีลูกชายด้วยกันสามคน ปัจจุบันมีธุรกิจร้านอาหารเป็นของตนเอง